เมื่ออสูรงูทองกลืนกินพลังแห่งสวรรค์และโลกฟ้าทั้งผืนเริ่มสั่นสะเทือน จากสัตว์เดรัจฉานกลับกลายเป็นความงามที่สวรรค์ยังต้องหวาดกลัว แต่ความงามนั้นคือของขวัญหรือคำสาปจากสวรรค์กันแน่ เมื่อความรักต้องห้ามเกิดขึ้นระหว่างอสูรกับมนุษย์ เส้นแบ่งระหว่างฟ้าและดินกำลังถูกฉีกออกต่อหน้าต่อตา แผ่นดินกว้างใหญ่ใต้เวิ้งฟ้าอันมืดมิดเงียบงันราวกับสวรรค์หยุดหายใจดวงจันทร์เต็มดวงทอดแสงสีเงินลงมาเหนือภูผาเทียนหนานส่องให้เห็นลำธารสายเล็กที่คดเคี้ยวราวกับเส้นเลือดของโลกด้านล่างสุดของหุบเขามีถ้ำแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของผาหินน้ำจากลำธารตกกระทบพื้นหินดังเสียงก้องเสียงนั้นสะท้อนเข้าไปในถ้ำลึกเหมือนเสียงเตือนจากอดีตที่ไกลแสนไกล ภายในถ้ำมีเพียงความมืดความชื้นและกลิ่นคาวเลือดบางอย่างปะปนอยู่กลางอากาศทว่าในส่วนลึกที่สุดของถ้ำมีแสงสว่างบางอย่างส่องลอดออกมาเบาๆราวกับลมหายใจของสิ่งมีชีวิตมันคือแสงสีทองนวลอ่อนที่เต้นระยับเหมือนเปลวไฟกำลังหายใจภายใต้แสงนั้นงูเหลือมตัวหนึ่งขดกายแน่นดวงตาสีอำพันของมันปิดสนิทแต่ทั่วทั้งร่างกลับมีลายสีทองไหลเคลื่อนไหวไปมาเหมือนมีชีวิต เสียงหัวใจของงูเต้นช้าและหนักแน่นพลังบางอย่างกำลังหลอมรวมอยู่ภายในเลือดเนื้อมันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ธรรมดาอีกต่อไปมันคือผู้สืบทอดพลังแห่งปฐพี ภายในเงามืดแห่งภูผาพลังของสวรรค์และโลกกำลังรวมเป็นหนึ่งในร่างของอสูรที่จะไม่เป็นเพียงงูอีกต่อไป ผ่านไปหลายชั่วยามสายลมเหนือยอดเขาเริ่มหมุนวนแรงกดดันบางอย่างเริ่มทับถมลงบนพื้นดินหินผายักย้ายแตกร้าวราวกับมีบางสิ่งยิ่งใหญ่ตื่นขึ้นมาโลกทั้งผืนสถานเบาๆสายฟ้าแรกฟาดลงจากฟ้าโดยไร้พายุเสียงคำรามของสวรรค์ก้องสถานไปทั่วหุบเขาเทพเจ้าผู้คุ้มครองทั้งเก้าเบื้องบนต่างจับจ้องมาที่จุดเดียวกันถ้ำแห่งเทียนหนาน ในถ้ำร่างของงูเหลือมค่อยๆยกศีรษะขึ้นดวงตาสีอำพันลืมขึ้นช้าๆเปล่งประกายราวทองคำหลอมละลายพลังสีทองไหลลวนรอบตัวมันค่อยๆแผ่ขยายกลายเป็นวงแสงกว้างความร้อนแผดเผาจนหินละลายเป็นของเหลวร่างของมันยืดยาวขึ้นกล้ามเนื้อแน่นขนาดผิวเกล็ดกลายเป็นสีทองสว่างตระการตา เสียงกรีดร้องเบาๆของโลกดังขึ้นเหมือนธรรมชาติกำลังยอมจำนนต่อสิ่งใหม่ที่ถือกำเนิด ฟ้าดินสถานสิ่งใดกันที่ถือกำเนิดจากรอยแยกของสวรรค์และโลกงูหรือเทพ เมื่อสายฟ้าฟาดลงครั้งที่เก้าแสงทั้งหมดดับวูบความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งงูเหลือมสีทองนอนนิ่งกลางลานหินร้อนระอุลมหายใจของมันอ่อนแรงแต่แววตากลับสงบนิ่งเหมือนผู้ที่รู้ชะตาตนเองดีในวินาทีนั้นดวงดาวเบื้องบนส่องสว่างขึ้นพร้อมกันเสียงคล้ายบทสวดเก่าแก่ดังมาจากที่ไกลโพ้น เสียงนั้นกล่าวถึงอสูรผู้ถูกเลือกที่จะกลืนกินพลังแห่งสวรรค์และเปิดประตูสู่โลกใหม่ บทสวดแห่งสวรรค์ปรากฏอีกครั้งหลังหายไปนับพันปีแต่มันสรรเสริญงูหนึ่งตัวเท่านั้น รุ่งอรุณแรกหลังคืนพายุผ่านพ้นปฐพีงบนิ่งอีกครั้งแต่กลิ่นไหม้จากฟ้าผ่ายังคงลอยคละคลุ้งไปทั่วร่างงูเหลือมสีทองค่อยๆเคลื่อนไหวมันไม่ใช่เพียงงูอีกต่อไปเส้นสายบนร่างของมันเปลี่ยนแปลงเหมือนลวดลายยันพลังจากสวรรค์และโลกยังคงวงเวียนในตัวแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นกลับเป็นจิตใจของมนุษย์ ในแววตาทองคำคู่นั้น มีทั้งความเข้าใจความเศร้าและความโดดเดี่ยวมันเงยหน้ามองฟ้าเหมือนจะถามสิ่งใดบางอย่างที่ไม่มีคำตอบ เมื่ออสูรได้หัวใจของมนุษย์โชคชะตาของฟ้าดินจะยังดำรงอยู่ได้หรือไม่ ในห้วงสำนึกอันลึกซึ้งเสียงหนึ่งดังขึ้นภายในใจของงู เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ทรงอำนาจเจ้าผู้กลืนแสงแห่งฟ้าเจ้าจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกหรือจะเป็นหายนะของทุกสรรพสิ่ง ร่างงูสถานเล็กน้อยภาพอดีตก่อนเกิดขึ้นว่าผ่านในใจภูเขาถล่มผู้คนหนีตายน้ำตาของหญิงสาวที่เคยช่วยมันไว้เมื่อยังเป็นงูตัวเล็กความอบอุ่นนั้นยังไม่เคยเลือนหาย ความทรงจำของงูสีทองเกี่ยวพันกับหญิงคนหนึ่งแต่เธออยู่ที่ไหนในตอนนี้ ลมแห่งหุบเขาเทียนหนานพัดแรงอีกครั้งกลีบดอกไม้ป่ากระจายว่อนไปทั่วหยาดน้ำค้างตกกระทบพื้นเป็นแสงระยิบระยับงูเหลือมสีทองค่อยๆคลายร่างยืดตัวขึ้นสูงเสียงแผ่วของเกล็ดสีทองเสียดสีกันดังดั่งเสียงระฆังจากสวรรค์ มันออกจากถ้ำก้าวแรกบนผืนดินเต็มไปด้วยพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่เส้นขอบฟ้าไกลสุดปรากฏแสงทองส่องลงมาบนตัวมันโดยตรงคล้ายกับสวรรค์กำลังยอมรับการเกิดใหม่ของสิ่งมีชีวิตอันไม่ควรมีอยู่ แสงแรกของรุ่งอรุณนั้นคือการอวยพรหรือการสาปแช่งจากฟ้ากันแน่ เสียงกระซิบจากสายลมดังขึ้นรอบตัวงูพลังแห่งฟ้าดินในร่างเจ้าคือดาบสองคม งูเหลือมสีทองหยุดนิ่งดวงตาทอแสงหนักแน่นมันรู้ดีว่าพลังนี้ไม่ใช่ของตนแต่กำเนิดหากแต่เป็นสิ่งที่โลกยัดเยียดมาให้มันต้องเลือกว่าจะควบคุมมันหรือจะถูกมันกลืนกิน เมื่อมันยกศีรษะขึ้นอีกครั้งเงาของมันทอดยาวไปถึงขอบหุบเขาเงานั้นสั่นไหวราวกับปีศาจกำลังยิ้ม งูทองจะเป็นผู้ควบคุมพลังหรือกลายเป็นเพียงเครื่องสังเวยแห่งสวรรค์ แสงอาทิตย์ยามสายค่อยๆสาดผ่านยอดไม้เสียงนกบนภูผาเทียนหนานเริ่มขับขานอย่างระมัดระวังราวกับพวกมันเองก็รู้ว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปในโลกใบนี้กลิ่นของพลังสวรรค์ลอยอยู่ในอากาศอุ่นปะปนกับกลิ่นดินและหญ้าชื้นจากหมอกเช้าทุกสรรพสิ่งดูเหมือนจะก้มศีรษะให้กับสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวที่เพิ่งถือกำเนิดงูเหลือมสีทอง มันเคลื่อนไหวอย่างสงบผ่านป่าลึกและธารน้ำใสเกล็ดทองของมันสะท้อนแสงจนพื้นน้ำดูเหมือนแตกเป็นชิ้นๆทุกที่ที่มันผ่านไปพืชผลแตกหน่อรวดเร็วดอกไม้บานสะพรั่งแม้แต่สัตว์เล็กยังกล้าเข้ามาใกล้ด้วยความเคารพเหมือนทุกสิ่งมีชีวิตรู้ดีว่านี่คืออสูรผู้ถือครองสาระสำคัญแห่งโลก แต่เบื้องลึกในใจงูทองกลับไม่ได้รู้สึกภาคภูมิหากเต็มไปด้วยความว่างเปล่าความรู้สึกของการเป็นสิ่งที่ถูกเลือกกลับเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นรัดแน่นอยู่รอบหัวใจที่เพิ่งเริ่มเต้นของมัน ผู้ถูกเลือกของสวรรค์แท้จริงแล้วคือพรสูงสุดหรือคำสาปที่ไม่มีวันหนี ท่ามกลางความเงียบสงบเสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องบนคล้ายเสียงสายลมแต่เต็มไปด้วยพลังที่แทรกซึมเข้าไปถึงจิตวิญญาณเจ้าผู้ถือสาระสำคัญแห่งสวรรค์และโลก เจ้าต้องคืนสมดุลให้โลกมิฉะนั้นทุกสิ่งจะพินาศเสียงนั้นไม่ใช่ถ้อยคำหากเป็นคลื่นแห่งความคิดที่ทะลวงเข้ามาในจิตใจ ร่างงูทองสถานเล็กน้อยมันยกศีรษะขึ้นช้าๆเงยหน้ามองเมฆสีเงินที่ปกคลุมฟ้าความเจ็บปวดแล่นว่าผ่านทั่วกายเมื่อพลังภายในเริ่มไหลลวนแรงเกินควบคุมเปลวไฟสีทองลุกโชนขึ้นรอบตัวจนพื้นดินแตกร้าว เสียงครืนดังขึ้นจากใจกลางหุบเขาเสาแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ฟ้าทะลุผ่านเมฆจนท้องฟ้าแตกเป็นรอยร้าวพลังมหาศาลนั้นสะท้อนกลับมายังงูทองเองร่างของมันทรุดฮวบดวงตาทองหรี่ลงเหมือนจะหมดแรง พลังจากสวรรค์ที่มอบให้กลับหันมาทำร้ายผู้ครอบครองนี่คือการทดสอบหรือการลงโทษ ภายในรอยแยกแห่งแสงเสียงสวดเก่าแก่ดังขึ้นอีกครั้งทว่าคราวนี้กลับไม่อ่อนโยนเหมือนเดิม เสียงนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยการพิพากษาผู้กลืนพลังแห่งฟ้าย่อมต้องชำระด้วยเลือดแห่งมนุษย์ ทันใดนั้นภาพมากมายผุดขึ้นในใจของงูทองภาพของหญิงสาวคนหนึ่งใบหน้าอ่อนโยนดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความอบอุ่นเธอคือผู้ที่เคยช่วยมันไว้เมื่อตอนยังเล็กเธอคือมนุษย์เพียงคนเดียวที่มันเคยไว้ใจแต่ตอนนี้เสียงแห่งสวรรค์กลับสั่งให้มันดูดกลืนเลือดมนุษย์เพื่อรักษาสมดุล หัวใจของมันเต้นแรงราวกับจะฉีกออกจากอก สวรรค์เรียกร้องเลือดจากหญิงที่มันรักหรือสวรรค์เพียงกำลังเล่นสนุกกับชะตาของอสูร งูทองคลานหนีไปจากหุบเขาเทียนหนานเส้นทางที่มันเคยอยู่กลายเป็นดินไม่ดำมันหนีจากเสียงแห่งฟ้าหนีจากชะตาที่ไม่ต้องการแต่ยิ่งมันหนีเสียงนั้นยิ่งตามมาไม่ห่างเสียงที่ก้องในจิตไม่มีทางเลือกเจ้าคือสะพานเจ้าต้องเลือกระหว่างโลกและหัวใจ คืนหนึ่งมันหยุดอยู่ริมลำธารเก่าแก่ในน้ำสะท้อนเงาของมันงามจนไม่มีคำใดอธิบายเกล็ดทองส่องแสงราวกับท้องฟ้าเคลื่อนไหวอยู่บนร่างนั้นแต่ในตาที่เคยเปล่งประกายกลับเต็มไปด้วยน้ำตา ความงามของมันคือผลแห่งพลังหรือคือการเตือนว่าไม่มีสิ่งใดได้มาโดยไม่ต้องสูญเสีย ในยามค่ำดวงดาวส่องแสงราวกับกำลังเฝ้ามองงูทองค่อยๆยกหัวขึ้นสูดอากาศเย็นเข้าไปในปอดเสียงลมหายใจของมันสะท้อนก้องในป่าเงียบแล้วทันใดนั้นแสงสีเงินจากดวงจันทร์ตกลงตรงหน้าเกิดเป็นร่างหญิงสาวที่งดงามราวกับภาพวาด เธอสวมชุดขาวลมหายใจแผ่วเบาใบหน้าที่งูทองจำได้แม่นยำหญิงสาวผู้เคยให้อาหารมันเมื่อยังเล็กตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้งโดยไม่รู้เลยว่าผู้ที่จ้องมองเธอจากความมืดคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจเรียกว่ามนุษย์ได้อีกต่อไป การกลับมาพบกันของสองวิญญาณจะคือปาฏิหาริย์หรือหายนะที่สวรรค์รอชม งูทองจ้องหญิงสาวอย่างนิ่งงันความทรงจำเก่าไหลทะลักเข้ามาเสียงหัวเราะของเธอในวันที่ฝนตกน้ำเสียงเรียกชื่อมันด้วยความเมตตามันเคยให้คำมั่นในใจว่าจะปกป้องเธอไปตลอดแต่ตอนนี้สวรรค์กลับสั่งให้มันดูดกลืนเลือดของเธอ ไฟแห่งพลังเริ่มลุกขึ้นรอบตัวอีกครั้งร่างของมันสั่นไหวความเจ็บปวดปะทุขึ้นจากภายในดวงตาทองเปลี่ยนเป็นแดงเรื่อเพราะการต่อสู้ระหว่างสัญชาตญาณอสูรและหัวใจที่เป็นมนุษย์ หากเลือดของเธอคือคำตอบเดียวที่จะรอดมันจะเลือกสวรรค์หรือหัวใจที่กำลังแตกสลาย เสียงระฆังจากฟ้าดังขึ้นสามครั้งแสงสีทองสาดเข้ามาในร่างงูอย่างรุนแรงจนมันกรีดร้องพลังจากฟ้าเริ่มแทรกซึมไปทั่วทุกเกล็ดบนตัวมันเปล่งประกายราวเพชรที่กำลังแตกหักหญิงสาวเบื้องหน้ารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจึงหันมามองเห็นเงาแสงทองอยู่ไกลๆเธอเดินเข้าไปโดยไม่รู้เลยว่ากำลังเข้าใกล้สิ่งใดเสียงลมหายใจหนักหน่วงของงูทองดังขึ้นพร้อมกับแสงสว่างที่แผดเผาป่ารอบตัว ทุกย่างก้าวของเธอคือการเข้าใกล้โชคชะตาที่สวรรค์เขียนไว้และไม่มีผู้ใดลบได้ สายลมแรงพัดใบไม้กระจายเธอหยุดตรงหน้าร่างสีทองสุกปลั่งงูเหลือมยักษ์แผ่พังพานเงยหน้าขึ้นจนเทียบฟ้าดวงตาทองจ้องเธออย่างนิ่งงันเสี้ยววินาทีนั้นหญิงสาวกลับรู้สึกถึงความเศร้าอันลึกซึ้งไม่ใช่ความชั่วร้ายมันเหมือนสิ่งมีชีวิตตรงหน้ากำลังขอให้เธอช่วย น้ำตาไหลจากตาเธอโดยไม่รู้ตัวเธอก้าวเข้าหามันยื่นมือแตะเกล็ดสีทองที่ร้อนระอุ สัมผัสนั้นคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์หรือจุดจบของทั้งสวรรค์และโลก แสงของรุ่งอรุณสาดลอดผ่านยอดไม้สีเขียวเข้มลงมาบนผิวเกล็ดสีทองที่สะท้อนแสงราวกับอัญมณีที่มีชีวิตละอองหมอกยามเช้าคล้ายจะล้อมรอบร่างของงูทองไว้เสียงลมหายใจของมันแผ่วเบาแต่ทรงพลังในวินาทีนั้นทั้งผืนป่าดูเหมือนหยุดเคลื่อนไหวไม่มีสิ่งใดกล้าแม้แต่จะกระพือปีก หญิงสาวคนนั้นยังยืนอยู่ตรงหน้าเธอยกมือที่แตะเกล็ดทองออกช้าๆแต่แสงสีเงินบางอย่างกลับยังคงเชื่อมระหว่างเธอกับงูทองไว้ลมหายใจของทั้งคู่สอดประสานเหมือนจังหวะของโลกที่กลายเป็นหนึ่งเดียวเสียงในหัวงูทองดังขึ้นอีกครั้งเลือดของมนุษย์ผู้นี้คือทางรอดของเจ้าแต่หัวใจของมันกลับตะโกนสวนข้าจะไม่ทำแสงสว่างพุ่งออกจากดวงตาทองคู่นั้นราวกับคำสาบานพลังของสวรรค์และโลกที่เคยปะทะกันในร่างของมันเริ่มสงบนิ่งร่างของหญิงสาวสั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่ลวดลายสีทองบางอย่างจะปรากฏขึ้นบนข้อมือของเธอเป็นสัญลักษณ์ที่คล้ายงูขดอยู่ในวงแหวน การปฏิเสธคำสั่งจากสวรรค์คือการขัดขืนโชคชะตาแต่ทุกการขัดขืนย่อมมีราคาที่ต้องชำระ พลังที่ไหลเวียนระหว่างสองร่างยังคงคงอยู่หญิงสาวค่อยๆหลับตาลงร่างของเธอไม่ถูกกลืนกินแต่กลับเปล่งแสงบางเบาออกมาจากภายในงูทองเฝ้ามองเธอด้วยความสับสนเสียงของโลกเงียบไปเหลือเพียงจังหวะหัวใจของสองวิญญาณที่สอดประสานกันอย่างประหลาด ในความสงบชั่วขณะนั้นความทรงจำของงูทองย้อนกลับไปในอดีตกาลมันเห็นภาพของฟ้าดินในยุคแรกเริ่มเห็นเหล่าเทพที่สร้างโลกและเห็นเงาแห่งความมืดที่พยายามกลืนกินแสงทั้งหมดมันเข้าใจในที่สุดว่าทำไมพลังสวรรค์ถึงมอบสิ่งนี้ให้มัน เพราะมันคือผู้ถือสมดุลระหว่างแสงและเงา แต่หัวใจของมันไม่ใช่ของเทพหรืออสูรอีกต่อไปมันเป็นของมนุษย์ที่รู้จักความรักความกลัวและความสูญเสีย เมื่ออสูรมีหัวใจดุจมนุษย์ฟ้าดินจะยอมรับสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่เช่นนี้ได้หรือไม่ ท้องฟ้าเริ่มมืดลงแม้ยังเป็นยามเช้าเมฆดำหนาทึบเคลื่อนตัวรวดเร็วสายฟ้าฟาดลงมาจนพื้นป่าสั่นสะเทือนเสียงคำรามจากฟ้าดังก้องราวกับเทพบนสวรรค์กำลังโกรธแค้นเสียงในหัวงูทองดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความเย็นชาเจ้าทรยศต่อคำสาบานของสวรรค์ งูทองยืดตัวขึ้นจนสูงเท่าต้นไม้ใหญ่มันตอบกลับด้วยเสียงในใจข้าเลือกที่จะปกป้องไม่ใช่ทำลายเสียงคำรามจากฟ้าดังขึ้นอีกครั้งราวตอบโต้เสาแสงสีฟ้าพุ่งลงจากฟ้าเข้าสู่ร่างของงูทองพลังมหาศาลทำให้มันเจ็บปวดราวกับจะฉีกเนื้อออกจากกระดูก หญิงสาวร้องให้น้ำตาของเธอไหลลงบนเกล็ดทองที่ร้อนจัดและทันใดนั้นแสงสีทองสว่างวาบทั่วป่าพลังของสวรรค์และพลังจากหัวใจมนุษย์รวมเป็นหนึ่งเดียว เมื่อความรักปะทะอำนาจแห่งฟ้าผลลัพธ์จะเป็นปาฏิหาริย์หรือหายนะของสวรรค์เอง แสงสว่างค่อยๆจางลงร่างของงูทองเปลี่ยนไปทีละน้อยเกล็ดทองที่เคยแข็งแกร่งเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นผิวเนื้อมนุษย์เสียงหายใจถี่ขึ้นมือสองข้างปรากฏแทนครีบที่เคยลากไปกับพื้นพลังแห่งสวรรค์ยังหมุนเวียนในกายแต่รูปกายกลับไม่ใช่อสูรอีกต่อไป หญิงสาวมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตาชายหนุ่มผู้มีเส้นผมสีทองยาวถึงเอวยืนอยู่ตรงหน้าเธอร่างของเขาเปล่งแสงเรืองรองเหมือนรูปสลักจากฟ้าแต่ในดวงตายังคงมีความเศร้าสร้อยของงูทองที่เธอรู้จัก ชายหนุ่มยกมือแตะข้อมือเธอที่ซึ่งเครื่องหมายทองยังส่องแสงเขาเอ่ยคำในใจว่าเราผูกพันกันด้วยโชคชะตาแล้วไม่ว่าโลกจะต้องพังข้าจะไม่ยอมให้เจ้าหายไป การกำเนิดของร่างมนุษย์จากอสูรคือปาฏิหาริย์ของฟ้าหรือการลบหลู่ที่ฟ้าจะไม่มีวันให้อภัย เสียงจากสวรรค์เงียบไปชั่วขณะก่อนจะปรากฏเป็นเสียงสวดอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้มาจากเบื้องบนมันมาจากใต้ผืนดินลึกลงไปในแก่นของโลกเสียงนั้นกล่าวว่าเมื่ออสูรทองถือกำเนิดใหม่โลกเก่าจะเริ่มสั่นคลอนฟ้าดินจะต้องเลือกข้าง ชายหนุ่มผู้เป็นอสูรทองหลับตาแน่นเขารู้ว่าพลังในกายเขาไม่อาจคงอยู่ได้ตลอดไปหากวันใดหัวใจเขาเต้นด้วยความสิ้นหวังพลังนั้นจะระเบิดและกลืนทุกสิ่งเขาจึงหันไปมองหญิงสาวด้วยสายตาแน่วแน่ ตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตข้าจะยอมแบกฟ้าดินไว้ด้วยตัวเองเสียงในใจของเขากลายเป็นคำสาบานที่ดังก้องไปทั่วทั้งหุบเขาเสียงนั้นสะท้อนจนแม้แต่เทพบนฟ้าต้องสั่นสะเทือน คำสาบานที่เปลี่ยนเส้นทางของโชคชะตาคำสัตย์ของอสูรทองจะเป็นเกราะคุ้มครองหรือห่วงโซ่แห่งหายนะ ในยามค่ำของวันนั้นดวงดาวทั้งหมดดับลงพร้อมกันฟ้าทั้งผืนมืดมิดมีเพียงแสงจากร่างของอสูรทองที่ส่องอยู่กลางหุบเขาเขานั่งนิ่งกลางวงแหวนแสงสวรรค์พลังแห่งดินและฟ้าหมุนวนรอบตัวอย่างบ้าคลั่ง หญิงสาวนั่งอยู่ข้างๆจับมือเขาไว้แน่นพลังอันหนักอึ้งนั้นเริ่มแบ่งครึ่งเขาโอนครึ่งหนึ่งให้เธอโดยไม่รู้เลยว่าการกระทำนั้นจะทำให้ชะตาทั้งสองพันกันแน่นจนไม่มีทางแยก เมื่อหัวใจสองดวงแบ่งพลังของสวรรค์กันครึ่งหนึ่งฟ้ายังจะยอมปล่อยให้โลกดำรงอยู่หรือไม่ เสียงสายลมพัดผ่านยอดไม้เงียบและเศร้าพลังของอสูรทองค่อยๆสงบลงในที่สุดเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้งเห็นหญิงสาวหลับอยู่ข้างกายรอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าเขารอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต เขาเอื้อมมือแตะใบหน้าเธอเบาๆแล้วหันมองฟ้าที่ไร้ดาวข้าขอสาบานแม้สวรรค์จะล่มแม้โลกจะพังข้าก็จะไม่ให้แสงในดวงตาเธอดับลงเสียงของเขากลายเป็นสายลมแห่งคำสัตย์สะกดให้ธรรมชาติทั้งผืนเงียบกริบ คำสาบานนี้คือสายใยแห่งรักหรือคือเชื้อเพลิงแห่งสงครามที่กำลังเริ่มต้น ลมเหนือเริ่มพัดแรงตั้งแต่ยามเช้าฟ้าทั้งผืนกลายเป็นสีหม่นเมฆดำคลุ้งอยู่เหนือภูผาเทียนหนานราวกับสวรรค์กำลังหายใจด้วยความโกรธเสียงระฆังจากเบื้องบนดังสะท้อนทั่วผืนโลกทุกสรรพสิ่งในป่าก้มศีรษะลงอย่างหวาดกลัวความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงธรรมชาติแต่คือสัญญาณแห่งการพิพากษา ชายหนุ่มผู้ถือกำเนิดจากงูทองยืนอยู่กลางลานหินเขาเงยหน้ามองฟ้าที่ไร้แสงดาวดวงตาทองสะท้อนภาพเงาของสายฟ้าที่แตกแยกเขารู้ทันทีว่าสวรรค์จะไม่ปล่อยให้เขามีชีวิตที่สงบอีกต่อไปพลังที่เขาแบ่งให้หญิงสาวคือการท้าทายระเบียบแห่งฟ้ามันคือการขัดขืนต่อคำบัญชาแรกของจักรวาล หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างเขากลับไม่รู้ถึงสิ่งนั้นเธอมองเพียงรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นของเขายิ้มที่ปิดซ่อนพายุในใจเธอพูดไม่ได้ยินแต่ในหัวใจกลับรู้ชายคนนี้กำลังจะสูญเสียบางสิ่งอันใหญ่หลวง ฟ้าเริ่มสั่นไหวไม่ใช่เพราะพายุแต่เพราะหัวใจที่กล้าท้าทายกฎของมัน เมฆเหนือท้องฟ้าเริ่มแยกออกจากกันแสงสีขาวพุ่งลงมาเกิดเป็นประตูวงแหวนสวรรค์ขบวนเทพห้าทิศปรากฏร่างพวกเขาสวมเกราะทองคำดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือเปล่งแสงแสบตาเสียงท้องฟ้าดังกึกก้องเมื่อพวกเขาก้าวลงมาบนพื้นโลก ชายหนุ่มมองภาพนั้นโดยไม่หวั่นไหวดวงตาทองนิ่งสงบแต่ในความสงบนั้นมีไฟลุกโชนเขารู้ดีว่านี่คือสงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เทพเบื้องบนมองว่าเขาคืออสูรผู้ทรยศที่กลืนพลังของสวรรค์และโลกไว้ในร่างเดียวพวกเขามาเพื่อชำระสิ่งผิดบาปนั้นให้หายไป หญิงสาวยืนอยู่ด้านหลังพยายามเอื้อมมือจับชายเสื้อของเขาไว้แต่แรงลมจากพลังของเหล่าเทพกลับผลักเธอจนล้มลงเขาหันไปมองเธอเพียงครู่หนึ่งรอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยแสงทองอย่ากลัวข้าอยู่ตรงนี้ เมื่อสวรรค์ยกดาบแต่หัวใจยังมีรักระหว่างคำสาบานกับการอยู่รอดเขาจะเลือกสิ่งใด เสียงสายฟ้าฟาดลงอีกครั้งพื้นดินแตกร้าวจนกลายเป็นรอยลึกเทพทั้งห้าก้าวเข้ามาพร้อมกันพลังแห่งสวรรค์ไหลเวียนรอบกายพวกเขาร่างของชายหนุ่มค่อยๆแปรเปลี่ยนเกล็ดทองกลับคืนทีละชั้นดวงตาแดงวาวด้วยพลังอสูรที่ตื่นขึ้น ฟ้าสว่างวาบร่างของเขาพุ่งเข้าสู่กลางอากาศเสียงปะทะดังสนั่นราวกับโลกแตกแสงทองและแสงขาวตีกันจนเกิดเป็นประกายร้อนแรงท้องฟ้าราวกับแหลกสลายพลังทั้งสองข้างผลักกันอยู่เหนือผืนดินที่สั่นสะเทือน หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แทบหยุดเต้นเธอไม่เข้าใจว่าทำไมสวรรค์ต้องการเอาชีวิตของเขาทั้งที่เขาเพียงแค่รัก สงครามนี้ไม่ใช่เรื่องของฟ้าหรือโลกแต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความรักมีค่าพอจะสั่นคลอนสวรรค์หรือไม่ เวลาผ่านไปเพียงชั่วหายใจแต่สำหรับเธอมันเหมือนพันปีเทพทั้งห้าเริ่มอ่อนแรงแต่ร่างของอสูรทองก็แทบจะสลายพลังในกายเขาถูกฉีกออกทีละเส้นเลือดเกล็ดทองหลุดลอกกลายเป็นฝุ่นแสงลอยขึ้นฟ้าเขาทรุดลงกับพื้นหัวเข่ากระแทกหินจนแตก หญิงสาววิ่งเข้าหาเขาโดยไม่สนสายฟ้าที่ฟาดอยู่รอบตัวเธอโอบเขาไว้แน่นน้ำตาไหลเปื้อนใบหน้าเสียงจากสวรรค์ดังขึ้นมนุษย์ผู้หญิงเจ้าคือบาปร่วมจงสลายไปพร้อมกันแสงสีขาวเริ่มรวมตัวเหนือหัวของเธอ ชายหนุ่มกัดฟันเงยหน้าขึ้นมองฟ้าเขายื่นมือข้างหนึ่งออกไปปลายนิ้วแต่หน้าผากของเธอพลังทองในตัวเขาไหลเข้าสู่ร่างเธอทั้งหมดแสงรอบตัวพลันสว่างจ้า เมื่ออสูรมอบชีวิตให้มนุษย์ฟ้าจะหยุดหรือจะลงโทษแรงกว่าเดิม แสงระเบิดกระจายไปทั่วภูผาเทียนหนานเสียงระเบิดดังสถานจนโลกทั้งใบเงียบงันเมื่อแสงนั้นจางลงเหล่าเทพทั้งห้าหายไปเหลือเพียงกลิ่นไม่ของอากาศและความเงียบที่บาดลึก หญิงสาวค่อยๆลืมตาขึ้นแต่สิ่งที่เห็นคือร่างของชายหนุ่มนอนนิ่งกลางลานหินเลือดสีทองไหลซึมออกมาจากอกเขายังยิ้มอยู่ดวงตาทองส่องแสงเล็กน้อยก่อนจะดับลงมือของเขายังจับมือเธอแน่นราวกับไม่อยากปล่อย เธอกรีดร้องออกมาเสียงสะท้อนดังไปทั่วหุบเขาน้ำตาไหลไม่หยุดหยดน้ำตานั้นตกลงบนนอกเขาแสงบางอย่างเริ่มก่อตัวจากรอยนั้นแสงแห่งคำสาบานที่ยังไม่จบ ความตายของอสูรทองคือจุดจบหรือคือประตูที่กำลังจะเปิดอีกครั้ง เวลาผ่านไปสามวันสามคืนร่างของเขาไม่เน่าไม่สลายแต่เปล่งแสงอ่อนๆเหมือนยังหายใจเธอนั่งเฝ้าข้างๆไม่ยอมหลับแม้แต่วินาทีเสียงหัวใจของโลกเริ่มเต้นอีกครั้งเสียงที่คล้ายคำรำพันจากใต้ดินคำสาบานของอสูรทองไม่อาจดับได้เพราะมันไม่ใช่เพียงคำพูดแต่มันคือแก่นแห่งชีวิตใหม่ ทันใดนั้นพื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้งร่างของเขาลอยขึ้นจากพื้นลำแสงสีทองแตกออกเป็นพันเส้นล้อมรอบทั้งหุบเขาดอกไม้บานสะพรั่งกลางหินแข็งเสียงสายลมกลายเป็นเสียงบทสวดใหม่บทสวดที่ไม่เคยปรากฏในสวรรค์มาก่อน เมื่อคำสาบานกลายเป็นพลังแห่งชีวิตใหม่สวรรค์กำลังสูญเสียอำนาจหรือโลกกำลังถือกำเนิดใหม่อีกครั้ง หญิงสาวยกมือขึ้นแตะร่างของเขาเสียงหัวใจอีกครั้งเต้นขึ้นช้าๆดวงตาทองลืมขึ้นกลางแสง เขามองเธอรอยยิ้มกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มีบางสิ่งเปลี่ยนไปแสงในดวงตาไม่ใช่ของอสูรหรือเทพอีกต่อไปมันคือแสงของมนุษย์ที่มีทั้งความเจ็บปวดและความรัก ข้ากลับมาไม่ใช่เพื่อฟ้าแต่เพื่อเจ้าเสียงนั้นดังในใจของเธอแสงรอบตัวดับลงเหลือเพียงลมหายใจสองสายที่สอดประสานอยู่กลางหุบเขา การฟื้นคืนของอสูรทองคือการเกิดใหม่ของโลกหรือจุดเริ่มต้นของยุคแห่งความมืดที่ไม่มีใครหยุดได้ รุ่งเช้าของวันที่สี่หลังสงครามฟ้ายังปกคลุมด้วยหมอกสีทองจางๆเหมือนสวรรค์กำลังพักลมหายใจเสียงน้ำไหลจากยอดเขาเทียนหนานก้องสะท้อนทั่วป่าราวกับธรรมชาติเริ่มฟื้นคืนสติหลังจากการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่หญิงสาวยืนอยู่ตรงลำธารเงาของเธอสั่นอยู่บนผิวน้ำขณะที่แสงแรกของอรุณพาดผ่านทิวเขา ร่างของชายหนุ่มยืนอยู่ห่างออกไปเขาไม่ใช่อสูรทองอีกต่อไปแต่ไม่ใช่มนุษย์เช่นกันแสงรอบกายของเขาไม่จัดจ้านดังแต่ก่อนทว่ากลับอบอุ่นเหมือนเปลวเทียนที่ให้ชีวิตแก่ความมืดดวงตาทองที่เคยคมกริบกลายเป็นนุ่มนวลแต่ลึกซึ้งราวกับมองเห็นโลกทั้งใบในคราวเดียว หญิงสาวเดินเข้าไปหาเขาเสียงฝีเท้าเบาดังบนใบไม้แห้งเธอหยุดอยู่ตรงหน้าแววตาทั้งคู่ประสานกันโดยไม่ต้องมีคำพูดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลือดพลังความสูญเสียล้วนถูกกลืนหายไปในความเงียบนี้ เมื่อความเงียบแทนคำรักสวรรค์จะยังเฝ้ามองหรือหลับตาให้ความรักครั้งนี้ กลางหุบเขาเริ่มมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นพืชพันธุ์เติบโตอย่างรวดเร็วดอกไม้แปลกตาเบ่งบานโดยไม่ต้องรอฤดูกาลสายน้ำที่เคยขุ่นกลับใสจนมองเห็นพื้นดินลึกสุดหญิงสาวสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกจากร่างของชายหนุ่มพลังนั้นไม่ใช่ของสวรรค์หรือโลกแต่มันคือสมดุลที่ทั้งสองพลังหลอมรวมจนกลายเป็นสิ่งใหม่ เขาหันไปมองภูผาเทียนหนานที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิของสงครามเสียงของสายลมพัดเบาๆแต่แฝงด้วยเสียงคล้ายกระซิบของผู้ที่จากไปเขาหลับตาลงและเมื่อเปิดออกอีกครั้งเมฆดำที่เคยปกคลุมก็เริ่มแตกออกเป็นช่องแสงจากดวงอาทิตย์สาดลงมาแตะพื้นดินเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน หญิงสาวยกมือขึ้นบังแสงนั้นน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้เหตุผลรู้เพียงว่าความเจ็บปวดที่แบกมาเริ่มเบาบางลงทีละน้อย ฟ้ากำลังเปิดรับสิ่งใหม่แต่แสงนี้จะเยียวยาโลกหรือจะเปิดประตูสู่หายนะครั้งใหม่กันแน่ คืนวันผ่านไปหลายรอบเดือนโลกเริ่มเปลี่ยนไปพลังแห่งสวรรค์ที่เคยครอบงำหายไปทีละน้อยเทพเจ้าหลายองค์สูญสลายหรือเลือกหลับไหลในอาณาจักรของตนเองโลกมนุษย์กลับกลายเป็นศูนย์กลางของพลังใหม่ที่เกิดขึ้นพลังแห่งความสมดุลที่ถือกำเนิดจากการรวมกันของอสูรทองและมนุษย์ผู้มีหัวใจบริสุทธิ์ หญิงสาวเฝ้าดูชายหนุ่มจากระยะไกลเขามักยืนอยู่บนยอดเขามองท้องฟ้าด้วยสายตาเงียบสงบเธอรู้ดีว่าเขายังคงได้ยินเสียงของสวรรค์อยู่แม้จะกลืนพลังของมันไว้ในกายแต่เขาไม่ได้เป็นผู้พิชิตเขาเป็นผู้แบกภาระระหว่างสองโลก วันหนึ่งขณะพระอาทิตย์กำลังจะตกเขาเดินเข้ามาหาเธอเงาของเขาซ้อนทับกับแสงยามเย็น เธอเห็นรอยยิ้มบางที่ไม่ใช่ของเทพหรืออสูรแต่เป็นของมนุษย์ที่ได้รู้ค่าของชีวิต เขาไม่ใช่ผู้ชนะแต่คือผู้ที่เหลืออยู่หลังทุกสิ่งดับสูญแล้วโลกใหม่นี้จะยอมรับเขาหรือไม่ ค่ำคืนนั้นดาวเต็มฟ้าเสียงจิ้งหรีดดังระงมทั่วป่าเขานั่งอยู่ข้างเธอร่างทั้งสองสะท้อนกับแสงจากกองไฟแสงนั้นอบอุ่นแต่แฝงด้วยเศร้าเพราะเขารู้ว่าพลังในร่างของตนกำลังค่อยๆจางลงความสมดุลที่เกิดขึ้นจำเป็นต้องคงอยู่ในสิ่งใหม่เพื่อไม่ให้โลกแตกแยกอีก หญิงสาวสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติในลมหายใจของเขาเธอหันไปมองดวงตาทองนั้นส่องแสงสุขใสขึ้นอีกครั้งแสงสุดท้ายเขายื่นมือแต่หัวใจของเธอพลังแสงทองไหลเข้าสู่ร่างเธออย่างช้าๆและในชั่วขณะนั้นเธอเข้าใจทั้งหมด การเสียสละของเขาไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่แห่งจักรวาล ร่างของชายหนุ่มเริ่มละลายเป็นแสงสีทองพลังนั้นหมุนรอบตัวเธอกลายเป็นเส้นสายพันรอบร่างก่อนจะซึมเข้าไปในหัวใจเธอรู้สึกถึงเสียงหัวใจของเขาเต้นอยู่ในอกเธอจงรักษาสมดุลนี้ไว้ตราบจนฟ้าหรือโลกดับเสียงนั้นดังในใจเธอเป็นครั้งสุดท้าย แสงทองลอยขึ้นสู่ฟ้ากลายเป็นมังกรยักษ์ย้ายที่ส่องแสงสุกใสมันพุ่งทะลุเมฆขึ้นไปจนสุดขอบจักรวาลก่อนจะแตกกระจายเป็นฝุ่นทองตกลงมาเหมือนฝนในยามรุ่งอรุณทุกชีวิตในป่าเงยหน้าขึ้นดูไม่มีใครพูดอะไรแต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เมื่อมังกรทองสลายโลกไม่เหลือเทพไม่เหลืออสูรมีเพียงมนุษย์และคำสาบานที่ยังไม่ดับ หลายปีผ่านไปหญิงสาวกลายเป็นตำนานของยุคใหม่ผู้คนเรียกเธอว่าผู้ถือสมดุลว่ากันว่าทุกครั้งที่เธอร้องให้ฝนจะตกเบาๆบนภูเขาเทียนหนานและทุกครั้งที่เธอหัวเราะ ดอกไม้จะบานในยามกลางคืน แต่ไม่มีใครรู้ว่าในคืนที่ฟ้าปิดเธอมักเงยหน้ามองท้องฟ้าและกระซิบเบาๆเจ้าคือแสงของข้าดวงดาวหนึ่งดวงจะส่องสว่างกว่าดาวอื่นในคืนนั้นเสมอ เธอยังคงรักษาสมดุลของโลกต่อไปพลังของสวรรค์และโลกหมุนเวียนอยู่ในร่างเธอกลายเป็นพลังชีวิตใหม่ของมนุษย์ทั้งมวลโลกไม่มีเทพไม่มีอสูรอีกต่อไปมีเพียงหัวใจของมนุษย์ที่เรียนรู้จะรักและให้อภัย นี่คือโลกใหม่ที่ถือกำเนิดจากน้ำตาและเลือดโลกที่สวรรค์ไม่อาจควบคุมอีกต่อไป ยามรุ่งอรุณของวันที่พันปีถัดมาแสงแรกส่องผ่านภูผาเทียนหนานอีกครั้งมีเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งเกิดมาพร้อมดวงตาสีทองอ่อนรอยมังกรทองจางๆปรากฏอยู่หลังฝ่ามือของเธอไม่มีใครรู้ว่าเธอคือผู้ใดแต่ลมเหนือที่พัดผ่านกลับกระซิบชื่อหนึ่ง ทายาทแห่งสมดุล เธอยิ้มออกมาโดยไม่เข้าใจว่าเหตุใดแล้วมองฟ้าที่มีแสงทองส่องลอดเมฆลงมา เรื่องราวของงูทองมิได้จบลงแต่มันเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งใต้ฟ้าที่สวรรค์เองยังไม่อาจทำนาย พระอาทิตย์ขึ้นจบบริบูรณ์งูเหลือมดูดกลืนสาระสำคัญจากสวรรค์และโลกกลายเป็นความงามอันน่าทึ่งในทันที